สวัสดีจ้า ยายหาปลามาแล้ว ยายก็มาแวะเด้อพี่น้อง ยายแวะปลา นี่ปลาสร้อย ปลาหยังมาเฮ็ดส้มเนาะพี่น้องเนาะ ยายได้หลายอยู่ ยายก็เลยอยากกินส้มปลา ยายเลยมาเฮ็ดส้ม ยายมาแล้ว ยายก็มาแวะ แวะล้างน้ำเกลือแล้ว สามสี่น้ำเด้อพี่น้อง นี่จังซี่เลยนี่ บัดนี้ยายก็เลยมาน้ำ มาล้างข้าว น้ำข้าวเหนียวเด้อจ้า ยายก็มาแช่กับเกลืออีกเด้อจ้า นี่ แล้วก็ยายแช่ไว้แล้วก็ 30 นาที ยายก็สิได้ตำกระเทาะกระเทียม ได้คั่นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ยายแช่ไว้ก่อนเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ยายสิเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนเด้อ ยายบ่ได้เฮ็ดให้เห็นตอนที่แวะตอนที่หยัง ที่ล้างที่สาแล้ว ยายมาให้เห็นตอนมาเขา มาอันนี้เลย มาเขามือหยัง เขาเมือก <laughs> มาเขา <laughs> ก็เลยมาเฮ็ดมาไว้ บัดนี้จนว่าให้มันแข็งก็ดอเลย ใส่น้ำเกลือน้ำใดนี่ ยายก็มาแกะกระเทียมเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิมาตำบัดนี้ ยายสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ยายเฮ็ดเสร็จสับล่ะ ตัวนี้เราสิมาแกะตำเอาไป อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ จักยายจะเอาไป จักยายจะเอามาเฮ็ดหยัง ยายได้หลาย ยายก็เลยเฮ็ด อันนี้ปลาส้มมาใส่กินด้นๆ เนาะพี่น้อง โอ้ย <laughs> ยายก็บอกผิดบอกถูกเนาะ เอา ยายก็จะเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เนาะพี่น้องเนาะ จังยายจะได้ซื้อตัวนี้ออก ตัวแช่น้ำข้าวนี่ ใส่ปลา ถ้ามันแตก เทื่อละน้อย อ้าวพี่น้อง ยายแช่น้ำข้าวมาไว้แล้ว ยายก็สิซื้อออก นี่ โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ แข็งจริงๆ เลย ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง นี่ มือยายล้างอยู่เลย ตัวนี้ยายก็ตำไว้แล้ว กระเทียม ข้าว แล้วก็สิได้คั่น ขาวจั๊วะเลย ล้างจักสี่ห้าน้ำ
ขาวจั๊วะเลยนะยาย
เออ หน้าเจี๊ยะเลยแม่เฒ่า
น่าชิม น่าชิม จีกชิมเลยบ่ได้นะยาย
บ่ <laughs> เออ มื้อนี้แซ่บๆ ไปเลยแหละ มากินได้ยายเด้อ คันเป็นแล้ว ตากก็แซ่บได้ ปลาแบบนี้ แวะ
แผ่ แผ่
เออ แผ่ แล้วก็ตากทอด เออ มันดี เอา นี่พี่น้อง จ้า ยายตำแล้วนี่ นี่มีกระเทียม มีเกลือ มีผงชูรส แล้วก็มีข้าวเหนียวเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ นี่ตัวนี้ นี่ ยายก็สิเฮ็ดขันหมักเนาะพี่น้อง ให้ยายทอง ให้ยายทองเฮ็ด ไปหาปลาเป็นตาทอง มานี่มาเฮ็ดอันนี้เป็นยายทองเด้อจ้าเด้อ ยายทองมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
<laughs> มื้อนี้ตาทอง มื้อนี้ยายทองเฮ็ดส้มปลาเด้อจ้าเด้อนี่ ฝีมือยายทอง โอ้ย เฮ็ดแซ่บๆ เด้อสาวเอ้ย
ใส่มือเดียวแหละเนาะ บ่ต้องใส่สองมือ
ใส่สองมือก็ได้เฒ่า นี่
สองมือเฮ็ดบ่เป็น ตาทอง ถนัดคือเขา
เออ เอา ใส่มือเดียวก็ใส่ คั่น เอาหยังใส่ก่อน
ใส่เกลือก่อนเด้อ
ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไป เออ
คนก่อนเด้อพี่น้อง
คนก่อนนี่ ส้มปลาตาทองแซ่บแท้
เบิ่งแต่ตากำก็แล้วก็ล่ะพี่น้อง โอ้ ได้ได้ โอ้ ผิดว่าผิด
เออ โอ้ แขนพระนี่ย่าน
เออ พระบ่ย่านดอก
เด้อพี่น้อง บัดนี้ตาทองทำ คนให้เข้ากัน เอาเท้า ปรุงลงไป
ใส่ชูรส
ใส่ชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่ ส้มปลาตาทองแซ่บ หามาก็มาทำไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาใส่เลยเท้า เอาข้าวลงไป เอานี่นำเท่านั้น เอาใส่พร้อมเลย
ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวเหนียว พอเท้า เออ
กระเทียมเด้อพี่น้อง
กระเทียมลงไป คั่นให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ฝีมือตาทอง ใส่กระเทียมเยอะๆ จะหอมดี
ฝีมือยายทองนะ
โอ้ เนี่ย พี่น้อง
ยายกำลังเฮ็ดอยู่
เออ ม่วนๆ เฮ็ด แม่น นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่คั้นให้เข้ากันเด้อจ้าเด้อ ยายเอาข้าวเหนียวเด้อ ยายบ่ได้เอาข้าวเจ้าเด้อจ้าเด้อ คั้นลงไปให้เข้ากัน อุ้ย เครื่องหลายคือสิแซ่บเนาะเฒ่าเนาะ
แซ่บ ฉีกเบิ่งก่อนเนาะ เอ้ย เนาะ เนาะ
<laughs>
บ่ทันส้มก็กินก่อนเลย
คั้น ยายก็สิใส่ถุงเอาไว้เด้อ ใส่กระแอบเอาได้ ใส่หยังก็ได้ แต่ของยายสิใส่ถุงไว้ เดี๋ยวเป็นถุง เป็นถุงก็สิเอาออกกินง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงไว้ดีกว่า หมู่เพิ่นใส่กระแอบ ยายใส่ถุง คั้นให้เข้ากันเฒ่า โอ้ย หอม นี่ติล่ะพี่น้อง คั้น ตาทองมักมักเด้อจ้าเด้อ ยายทองมักดี ป๊าด ระวังเขาเห็นเด้อนั่น
บ่เห็นดอก ยาย อย่างดี
เออ บ่แซ่บมันอยู่ไปเบิ่ง ฝีมือยายทองปานนี้ คั้นให้เข้ากัน ปั้น เฒ่าปั้น เออ เออ นั่น
ทำมาก่อยจักนาที
บ่ได้หมัก คั้น
คั้นแล้วเอาเลยนะ
คั้นแล้วเฮาใส่ถุงเลย ใส่กระแอบเลยเด้เฒ่า เทื่อนี้มีกะ คันมีกระแอบ
ใส่ ข้าวใส่อยู่บ่ได้
แล้วแต่เจ้าติ เครื่องหลายอยู่ ปั้นเข้าไป เออ ซิมเบิ่งก่อน เป็นจั่งใดเฒ่า หอมล่ะ แซ่บล่ะ
แซ่บล่ะพี่น้อง ใส่พริกอยู่บ่วะ จักหน่อย
เอาแล้วแต่ใจ
ย่านมันอันนั้นอยู่
นี่พี่น้อง เห็นบ่ ตาทองปั้นให้เข้ากัน นวดเข้าไป นวดเข้าไป แม่นหยังเฒ่า
ยายคั้นให้ซื่อๆ บัดนี้สิเปลี่ยนยะ โอ้เนี่ย เปลี่ยนตาทองมาคั้นเด้อ โอ้ มาใส่ถุงแล้วพี่น้อง
เปลี่ยนยาย
นะ
เออ ยายต่อยาย ให้ยายทองคั้นก่อน จั่งยายสิได้ไปใส่ถุง
ยายทองคั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ยายทองบ่ฮู้เฮ็ดคั้นใส่ถุง คันใส่กระแอบของเราว่าง่าย ใส่ยัดยัดยัดเลย
ใส่กระแอบกระตุ้มใส่เลยแหละเนาะ
เออ คั้น นี่ เข้าละ เข้ากันละพี่น้อง อุ้ย หอมละพี่น้อง หอมละ
ใส่ส้มเลยบ่
<laughs> แข็งกว่าดอเลยติเฒ่า เออ คั้นจนแข็งกว่าดอพี่น้อง
เอ้า ยาย
เออ เอาบัดนี้
ปลาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยายแล้วแหละ อันนี้สิให้ยายมาใส่ถุงต่อ
เออ นวดให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ตาทองเอ้ย นวดดีจัง นวดแจ๋วๆ เลย
นวดปลาเด้อพี่น้อง คั่นมันเข้ากัน
คั่นปลา ปาด เห็นบ่ ซีมเบิ่งเจ้าพอดีบ่
แกะเบิ่งแล้วพี่น้อง
พอดีนะ
ก็สิพอดีตัว ปลา จักสิเป็นสูตรใด
มันหยังเฒ่า อุ้ย ฮ้อน เอา มานั่งถือใส่ เอา บัดนี้ยายกะ ตาทอง คั่นให้ยาย ยายก็เอาใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงสวยงาม
โจมเอาเครื่องเขานำเด้อ
เออจ้า
โจมมันข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ บอกยาย ยายทองมานั่งบอกยายเลยละได้บัดนี้
แล้วก็สิใส่ไปถุงกันสิเลย จะมันเอาออกกินง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็บ่เคยเฮ็ดใส่ถุงดอกว่า เฮ็ดใส่แต่ในกระแอบ ได้ยินแต่หมู่เพื่อนว่า ใส่ถุงเด้อ มัดไว้จะมันง่าย ว่าจังซี่ ก็เลยเฮ็ดใส่ถุงเนาะพี่น้อง ใส่ถุงไว้ก่อนแล้วว่า เพื่อนว่าง่ายดี
ต้องเฮ็ดเครื่องเขาที่หลายๆ เติบแน่
เครื่องเขาลงไป มัดไว้ เพื่อนเพิ่นเคยเฮ็ด ถามเพื่อน ถามเพื่อนงา ยายก็สิเดี๋ยวใส่ไว้ เออ
เฮ็ดแล้วจะเอาเข้าตู้เย็นเลยนะ
เออเนาะ
แม่นบ่
เออ เอาไว้ก่อน
ว่าก็ต้องตั้งไว้ก่อน
ตั้งไว้ก่อนเนาะ ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ไว้ข้างนอกก็ได้ ไว้นำตู้กับข้าว
สิไว้ในตู้กับข้าวนะ
ก่อน
เออ ใส่ไว้จังซี่ดีกว่า หมูใหญ่ ใส่ เขาใส่ในกระปุก ยายบ่ได้ อันนี้ พี่สาวมาถาม แต่ยายงาบอกว่าให้ใส่จังซี่
ใส่ถุงยาง
เออ ใส่ถุงมันง่ายดีเพิ่นว่า
มันเป็นข้าวตู้เย็น
เออ เออ
โอ้ย มันก็น่าแซ่บที่เดียว
แต่น่าแซ่บเนาะพี่น้อง สามถุงเนาะพี่น้องเนาะ ไปส่งพี่อ้ายมาแล้วนะ เออ อ๋อ นี่ ใส่เครื่องหลายๆ เนาะพี่น้อง
ก็น่าแซ่บ
เออ นี่เลยยายงาเขาบอกให้เอาใส่ถุงแบบนี้
อันนั้นมันแข็ง
เออ แข็งก็ดอแหละ นี่ อันนี้ที่นี่ เอา
อุ้ย แหน้อยๆ นี่นะ
ยายก็สิหัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ หัดไว้ทางนอกก่อน ในตู้เย็น ในตู้กับข้าวก่อน แล้วสิได้เอาแช่ ได้กินดนๆ มากินนำยายเด้อ แฟนคลับทุกผู้ทุกคน นี่ นี่หอมดี ยายก็สิหัดได้สามถุง ยายเฮ็ด 2 โล ได้สามถุงพี่น้อง <laughs> นี่
ไผบ่กินดิบก็ไปหมกเอาเด้อพี่น้อง
เออ ไผบ่กินดิบก็หมกได้ เครื่องมันหอมดีเนาะเฒ่าเนาะ
หมกบ่เปื่อยดอกพี่น้อง คันอยากกินเดี๋ยวนี้ไปหมกก็บ่เปื่อย
แซ่บเนาะ
แซ่บเลย ฝีมือยาย ยายทองนี่แซ่บ
อ่ะ กะสิจบคลิปส้ม
ปลาไว้เพียงแค่นี้
ส้มปลาไว้เพียงแค่นี้เด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็กดเป็นกำลังใจให้ยายให้เด้อจ้า ถ้ายายเฮ็ดหยังผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าเด้อ ขอให้แฟนคลับสู่ผู้สู่คนให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ ให้ตลอดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า
สวัสดีครับ ยายทอง สวัสดีครับ
ไปจุ๊บจุ๊บ เยี่ยม ก็มัดไว้ในหม้อเด้อจ้า บัดนี้ยายจะเอาไว้ในหม้อ นี่เห็นบ่มันออกน้ำ
หลังจากเจ้ายายหัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ไว้ในหม้อมันง่าย ยายก็จะไปเก็บไว้ก่อน ยายล้างถุงอย่างดีล่ะ <laughs> แซ่บๆ เลยพี่น้อง
ล้างถุงบักอย่างหลอนเลย ไปพี่น้องไป ยายไปเก็บล่ะ ยายไป ไป ไป
เก็บไว้ในตู้กับข้าว
ตู้กับข้าวก่อนจักข้าว
เออ ยายจะได้ใช้ในเก็บ เออ เอาเท้า